เดี๋ยววันนี้เราจะต้องวางแผนกันขอบคุณวันนี้พี่โนเกียจะมาช่วยพวกเราในการพิชิตภารกิจเดี๋ยววันนี้
ได้ค่ะ
ฉันแล้วเนี้ยความเอาร่าบังเกิดละพร้อมไหมคะ วันนี้ก็เลยจะขออนุญาตแบ่งทีมแบบดีกว่าเป็น 2 3 จะขอแบ่งเป็นปังโก้เป็นผู้นำไปเลยกับเปียโนไปคู่กันและส่วนเบลลิสเนสแล้วก็พี่โนเกียเนี่ยจะไปด้วยกันดีกว่า 30 นาทีแรกตะเวนกันก่อน อย่างเช่นเราจะอยู่ด้านหน้าปังโก้กับเปียโนจะไปหลังตลาด เราหน้าหลังจะได้ตีวงล้อมเข้ามา จะแบ่งเป็นโรงอาหาร และก็โซนช้อปปิ้งวันนี้พี่โนเกียมีกลยุทธ์ยังไงที่อยากจะให้เราไปสู้ไหมคะ
คงจะแบบไปด้วยความใสๆอะเนาะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ย้ำว่าเป็นสินค้านำเข้าจากเกาหลีนะคะซึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยเรามีส่วนลดให้ด้วย
ที่นี่395
ตัวนี้หนูบอกเลยว่าหาซื้อในราคานี้ไม่ได้แล้วนะคุณพี่
ผิวจะดูแบบอิ่มน้ำอิ่มฟูดีมากอะไรอย่างนี้เลย
ช็อกมาก โชกุนคือตอนเช้าคือส่งมาบอกว่า
มาไม่ไหวครับไข้สูงขึ้นแล้วก็ท้องร่วงครับ
ป่วยก็คือเราเข้าใจว่าป่วยแต่คนก็ยังมีเพราะว่าน้องเนี่ยก็ป่วยแบบตลอดเลย
เป็นอาหารเป็นพิษนะครับ
ก็เข้าใจอะคนมันป่วย
ตอนนั้นก็บอกให้ถ่ายใบแพทย์ยืนยันมาให้หน่อยก็ไม่เห็นมี
โอเคไม่โกหกไม่โกหกเลย
เอาไปยืนยันอะไรไม่ได้ในแบบในความจริงใจอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยกูตัดมึงออกก่อนเลย แบบทำเท่าที่แบบมี4 คน
ระหว่างเข้ามาแนะนำจากรายการ Workpoint ช่อง 23 ค่ะ ขออนุญาตมาให้ลอง test
on air ช่วงสิงหาคม
มือในช่วงพักเบรกกลางวันนี้นะคะ ไม่คิดอะไรเลย คิดแค่ว่า 4 คนกูจะทำยังไงก็ได้ ที่จะได้ยอดมา เราก็มองเห็นความพิเศษจากตัว guest ก่อนว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง
ใช่หรือว่าพี่เป็นคนแต่งหน้าอยู่แล้วเนี่ยก็จะแต่งหน้าติดทนใช่ไม่ต้องแต่งหน้าหนาเลย
ขอบคุณมากนะคะพี่ฟ้า
กราบขอบพระคุณพี่นะคะ
รบกวนเวลาสักครู่นะคะจาก700เหลือ395 บาท
หนึ่งค่ะคุณพี่ไหมคะหนึ่งค่ะคุณพี่ค่ะหนึ่งค่ะสามชิ้น
สู้ค่ะคือโต๊ะที่แบบเราคิดว่าคงปิดการขายไม่ได้หรอกแต่น้องเขาปิดการขายได้แบบงงๆอ่ะโอ้ทำได้อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่พอดีว่ามาจากรายการ IAmCELEB Workpoint ค่ะแบบว่ามีสินค้าเกาหลีมาแนะนำขอรบกวนเวลาได้ไหมคะ ใช่อยากให้ลองเนื้อก่อนตัวนี้เป็น sleeping mask
ตื่นมาสวยเหมือนสาวเกาหลี
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
ยากนะเพราะว่าเขาจะมากินข้าว พอแยกออกมาเราเป็น2ทีมมันเหมือนเราเป็น2ทีมย่อยก็คือทีมพี่เนทพี่เบลแล้วก็ item อื่นๆใช่ไหมคะนางแบบมาอะไรเงี้ยกับหนูกับพี่ฟังโกคือมันเป็นการแบ่งถ้าว่าหนูไม่ได้ยอด ก็แสดงว่าหนูอะพึ่งพี่ๆเขา
โก้ทำหน้าที่ในการ support ทุกคนแข่งเป็นทีมสิ่งเดียวเลยเราก็ต้องทำงานเป็นทีมทีมต้องมาก่อนเพราะถ้าทีมชนะหมายถึงเรา safe หรือว่าเราอ่ะไม่ต้องเข้าไปหาคนกินข้าวเนี่ยหาคนที่เดินก่อนเพราะว่าเท่าที่เราเดินหาคนกินข้าวมาคนที่กินข้าวเขาจะไม่สนใจแล้วก็อยากจะฟังต้องไปหาหรือถ้าคนที่นั่งโต๊ะจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่นั่งโต๊ะแต่ไม่ได้กินข้าว
โอเคได้ ของก็คืออยู่ข้างหลังเลย
support นะคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะนะคะตัวนี้ไม่แพ้เลยนะคะ
ไม่มีปัญหาเลย
ชาคอมบูชา
คอมบูชา
506 ชั่วโมงใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ขายยากมาก